สวัสดีค่ะ วันนี้ช่ออยู่ที่ยะลานะคะ พอดีมา พบเจอกับกลุ่มผู้หญิงมุสลิมนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเยอะจากสถานการณ์ความขัดแย้งความรุนแรงในชายแดนใต้นะคะ แต่ก็พอดีมาถึงตั้งแต่เมื่อคืนก็เป็นวันที่เกิดเหตุต่อพลเรือนไทยพุทธที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ 2 เหตุการณ์ในวันเดียวก็คือที่ระแนะแล้วก็ที่ตากใบนะคะ มีผู้เสียชีวิตรวมถึง 4 รายด้วยกัน เป็นทั้งคนสูงอายุเป็นผู้หญิงเป็นเด็กนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องเศร้าสลดใจมาก แล้วก็ที่เศร้าไปกว่านั้นเนี่ยก็คือในรอบ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สถานการณ์ความรุนแรงไม่ใช่แค่มีจำนวนเกิดเหตุมากขึ้น แต่ว่าเป้าหมายได้เปลี่ยนไปสู่ soft target นะคะหรือว่าเป้าหมายอ่อนก็คือเป็นพลเรือน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ แทบจะไม่ได้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเกิดความรุนแรงขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพุ่งเป้าที่เจ้าหน้าที่รัฐ เพราะฉะนั้น วันนี้มาอยู่ที่นี่ด้วยจิตใจที่หดหู่นะคะ แล้วก็ขอประณาม ผู้ที่ก่อเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใด การก่อเหตุรุนแรง การยั่วยุให้เกิดความรุนแรงต่อกันและกันจะไม่ทำให้สถานการณ์ในชายแดนภาคใต้ดีขึ้นนะคะ แล้วช่อเองในฐานะที่เป็นหนึ่งในกรรมาธิการสันติภาพชายแดนใต้ ซึ่งตอนนี้กรรมาธิการก็ยังทำงานอยู่นะคะ ยังกำลังทำรายงานเพื่อเสนอต่อรัฐบาลนะคะ ขอยืนยันว่าสถานการณ์ความรุนแรงจะ บรรเทาเบาบางลงได้ จะคลี่คลายลงได้ ก็ด้วย ปัจจัยเดียวค่ะ ก็คือรัฐบาลต้องเร่งผลักดันให้เกิดการเจรจาสันติภาพต่อให้ได้นะคะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ความรุนแรงปะทุขึ้นเนี่ยก็คือการเจรจาที่หยุดชะงักมาเป็นปีแล้ว ไม่มีความคืบหน้าไม่มีการนัดต่อนะคะ หลายคนก็วิจารณ์ว่าเจรจาไปก็ไม่ช่วยอะไรหรือว่า เจรจาคนที่เจรจาใช่ตัวจริงหรือเปล่า แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่ว่าจะอย่างไรสิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือหนักแน่นนะคะไม่หวั่นไหวต่อการพยายามก่อความรุนแรงเพื่อล้มการเจรจา เพราะถ้าไม่เจรจาก็ไม่มีทางออกอื่นใดค่ะ มีแต่ความรุนแรงจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากการประณามผู้ก่อเหตุแล้ว สิ่งที่อยากจะเรียกร้องจริง ๆ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาจริง ๆ ก็คือการกลับเข้าสู่ความพยายามในการเจรจา เพื่อที่จะคลี่คลายลดความรุนแรง แล้วก็สร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในชายแดนใต้ให้ได้ค่ะ